มีเขาทำอะไรอ่ะตีนเท่ากับเพื่อยโบไปเอาให้่ะนาแม่เกิมนะสบายดีจ้ามากั่นามาหอเพื่นซาซีไ้ีม้นแอบแยบเอาเกิรให้เนี่ยเอาเกิร์ม อต,อออตอนนี้กะเจ้ากำลังจกจะพังถอพี่น้องเฮ็ดน้ำใส่ทอน้าปลาเอ้ยว่าเากำลังจะมีน้ำปลาใส่พอจากหยดอยดูบ่บ่ดิ สบ,สบายดีด้วยจ้ะพี่น้องสบายดีโอ้ยตอนสวยๆเดิไปบันโพนจ้ะพี่น้องอตอนนี้กำลังแเวียนเอาอน้ากว่าผมีเกือบยางยองแย่ยองแย่เจ็บหน,น้าปลาปลากำลังจะเข,ข่าบ้านเฮ้าอะไรนอกฟ้าเอ้ยได้น่าปลาแล้ว เมืนี่พี่น้องคือฝนชีตกนี่เออตอนนี้ฝนเหยียบอยู่ตอนนี้ฝนตอนนี้ฝนกำลังเหยียบพี่เพื่อนียบป็นทอทอเราแตกหรือไง คือตกปล่อยปลอยมนีโปคลุมด้วยเมฆได้พี่น้องเอ้ยฝนตกเดอ้อมเดมันนั้นมาซัจอง่จอจ้องจปส่ตู้ไว้ไเมฆปกคุมไปด้วยเมฆนะถือไว้ในลูกป,ปุ่มนะนี่มองนี่ตกแห้งอยู่ีด้นะ พอหอดเท่ากี่ดิโตหอดจะหนีอืมฝนตกฝนอัดมอลำแสดงว่าอัดมอลำนี่มาบ่ถือมือแล้วขันสีลำกลางเว้นบาดนี่นะช่วงนั้นแดเดนะเด็ดกระเด็ดเท่ฝนหนาววังอืมเนี่ยฝนตกพี่น้องเลยห้ากระเซ้าพี่เดฝนนมาน้ามอลำต้องจ้างมอลำดูๆคันไฟมันแหงมันแรงเลยจ้างมอลำมาโล แม่มอวลัมนะท่านทนมีมอวํามย้ำไหนมีแต่คนตก,กบรรยากาศดีดีพี่น้องเลยอากาศดีสวัสดีสสปารูช่องน้องฟ้าใสสวัสดีเน้องฟ้าใสนระวังเกียน้ำใสก่กระเจาเด้อคิดทินตอนน้องขี่รถจักน่ หมูเชกยงนามเสยยียก่ายคือยังในได้เสือพาเปีย๊ยะเมนสิวา่าขี่รถใหญ่และเล็กเอาเล็กเอามาเบิ่งนปูอันขี่รถยักษ์ขี่ต้มเห็หดบดยอดโยนตบข้าก้กกกาเซ้าพี่น้องจ้าสิพานองฟ้าใสไปปั่นโพนพี่น้อง บริพาลูกๆไปทำบนมาเนี่ยจะมีน้ำเก่้าแพคบักไม้กมกเก่ายางที่นอก บันโอเลยจ้ะพี่น้องปาดน้ำเบิ่งน้ากับคนนี่ซ้ำๆกันออน้ำนักกลัวว่าจอยู่าย้อ

ไปพอบาคิดนะัก <c oughs> จะหิวไปจังไดดีนักนักล้า,าไปที่ละน้อยิแหละหูจะคว่ไก็ได้เอาลสดเที่ยวแบอยู่ซอยอคนละอันขาติไทย คืบอบ่ขอทงอยางเนาแล้เมือกัต้องหิวใช่ไหมโอเคใช่จะดีค่อยเข้ามาอเอาเไปไล่เตบกพอเายก็ได้เยอะแม่วิว <laughs> พอนักมันใายลูกคนซอย สุดถวายน้าจะพี่นอกวาเนี้เ,เ,เถือดิดิลงเถือดิดิ๊เขาจะเอารถเขาไปสูดเขาจะากะนั่นได้ nó sẽ nhang mau cái đấy họ bay con làm không con ừ được mày à น้ำก็เอาขึ้นละแพ็กนี่แหละแล้วก็เไานี้เลี้ยลี้วพี่น้องคนบรายเข้ามาถกชสวงคนบรายอ่าประวัติมันคกอว่าละช่วงบ่ายเลยคนกระส่วนไรกก็จะมาเที่ยวเข้ามาถกชสวงบ่ายกับสิบปลายคิวคบบ่เฮง อากาศก็ดีดีเลยคือนะอะไรนอมากาศก <c oughs> ันแต่เ้ากับคนก็สิร้ายก็เข้าแล้วคนวายก็มลายคนใดน้ำเที่นนาคือจะแพ็กว่ะ เด็ดไทยเด็ดไทยไม่หินวหน้ำขึ้นไปน้ำนู่นลกมาสามแผ่เนาะไทยใส่ผุดแผลใส่หน่อผุดแผลไปบ้าน สบายเลยเขากเอาขึ้นลานประทานี่เนาะเออออืเขียาแล้วเนาะาบเพียงมันฝนตกคนก็มาคอยคอยมาเป็นไง คนเาษาดเ่คือเสือคไอางไปคนไทยมีขางเวไหว้อาพีจูดซะก มีคนไทยมาหลาย,ลยนะจ๊องซิดดลมาหลายรอบตั้งใจว่าเป็นไงตั้งใจว่าสิดเดลมาหลายรอบคนต่างถิ่นต่างเมืองก็มาหลายทั้ทงคนไทยคน,<อ>คนลาวฝรั่งก็มา ตอนนี้กับพระาธาตุโพนแล้วนะพี่นอ้องฝนตกจ้าฮะฝนเงนน<อ>ินไหมใช่นใต่บอกเ้ดเมลฝนตกพี่นอ้องฝนตกลงมาแล้ว ใหอยังไงหูยังไงหูงามๆเอาเอาของเลยผ้าพี่ถ่ายจะงามโอ้ยของเจ้ามันบริงามโอ้ยร่าง่ายด้นโทรศัพท์เลยนายนล้วว่าเป็นใหญ่นั่นแฟนใหญ่ก็มี่อยู่มาถ่ายเอาฝนตกตอนนี้นะฝน,น,น,นตกลูกฝนลูกฝนมันตกแล้ว น้าเอากล้อ,องเลยฝ่าถ่ายแล้วก็เลยนี่นี่นมามาถ่ายกล้องมะเพราะเอาเอาออกเลยถ่ายกล้องถ่ายโหดมาทำงานมาคนละนี่เลยคุณ่ต้อ,อี่เห็นนับร้อนไหมคาใส้กามาสังก์นู่นภามไหม,อมโอเคจ้บพี่น้องเดี๋ยวน้างฝ่าก,ก็จะขอจบคลิปไปเพนซ์ซัมเน่ด,ด้วจ้ามากราบมาถวายน้ำทำไม้มกระยางเลยอ่ะเดี๋้วนอนกับจะกลับแต่บ้านฝนกระตกเลยพี่น้อง วันนี้คนไทยกะเห็นกะไล่ไล่พี่น้องฝรั่งกับมีไทยลรามาลลยเมืองลลยแห่งกมาบ๊ายบายเทปไทยบ๊ายบาย